สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาดูอโกลนีมาที่ว่าสวยคล้ายกันค่ะ เรามาหาความดูความแตกต่างของเขาไปพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทางซ้ายมือคือบิ๊กแอปเปิลค่ะ เนี่ยค่ะ บิ๊กแอปเปิลส่วนขวามือนี้คือเอ่อแดงเศรษฐีหรือแดงมงคลค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ สังเกตจากตาตาเปล่าเนี่ยค่ะ ยังไม่สัมผัสเนี่ยค่ะ ลักษณะใบใบของแดงเศรษฐีจะชูหรือตั้งค่ะ ส่วนใบของบิ๊กแอปเปิลเนี่ยค่ะ จะตกค่ะ เนี่ยค่ะ จะต่างกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนลายบนใบพื้นของใบเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ก็พื้นจะเป็นสีแดงเนี่ยค่ะ พื้นของใบเป็นสีแดง แล้วก็แต่งแต้มด้วยลายบนใบเนี่ยด้วยสีเขียวเข้มค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่แดงเศรษฐีก็จะแต่งแต้มด้วยสีเขียวเข้ม ต่างกันที่ลักษณะใบ มาดูลักษณะใบของเนี่ย แดงเศรษฐีเขาจะตั้งจะชู แล้วก็ลักษณะใบอ่ะก็จะเอ่อไม่ไม่ถึงกับรูปไข่มากเหมือนบิ๊กแอปเปิลค่ะ เนี่ยค่ะ ดูบิ๊กแอปเปิลนะคะ บิ๊กแอปเปิลน่ะเป็นรูปไข่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เกือบมนค่ะ ปลายใบเนี่ยค่ะ เกือบมนเพียงแต่มาแหลมนิดเดียว แต่ว่าแดงเศรษฐีเนี่ยเขาจะเรียวขึ้นมาจนถึงแหลมเนี่ยค่ะ จะต่างกันค่ะ ชนดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ ใบเขามีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วส่วนร่องใบ แกนกลางใบเส้นก้างปลาเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะแต่งแต้มลายบนใบสีเขียวเข้มเหมือนกันค่ะ ขอบของใบก็สีเขียวเข้มค่ะมาดูด้านล่างของใบค่ะ ด้านล่างของใบทั้งคู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูทั้งคู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบทั้งคู่เนี่ยจะเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เส้นแกนกลางใบด้านด้านล่างของใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนของเอ่อของแดงเศรษฐีจะเข้มกว่า ส่วนของบิ๊กแอปเปิลน่ะจะไม่ถึงกับเขียวเข้มค่ะ แต่ก็เป็นสีเขียวค่ะเอ่อด้านล่างเนี่ยก็จะซีดกว่าด้านบน ลวดลายของใบจะเหมือนด้านบนทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ซีดกว่า มาดูที่ลำต้นค่ะ มาดูที่ลำต้นของของทั้งคู่นะคะ เนี่ยค่ะ ทรงเอาเริ่มที่ทรงพุ่มเลยค่ะ ทรงพุ่มของเอ่อแดงเศรษฐีตัวนี้ค่ะ จะโปร่งกว่าค่ะ จะเป็นทรงทรงก้านที่ที่ยาวที่ยาวกว่า ส่วนบิ๊กแอปเปิลน่ะจะเป็นทรงก้านที่สั้นกว่าค่ะ แล้วก็สีไม่เข้มเท่าค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนแดงเศรษฐีเข้มมากนี่ค่ะ อันนี้แดงเศรษฐีนะคะ ที่เข้ม อันนี้บิ๊กแอปเปิลค่ะ แล้วก็ส่วนมาดูที่ต้นเขาอะค่ะ ต้นเขาเนี่ยจะกาบเข้มมากเลยค่ะ เนี่ยเป็นกาบที่เข้มมีร่อง ส่วน บิ๊กแอปเปิลก็มีกาบแต่ว่ากาบไม่ได้ใหญ่นักค่ะเนี่ยค่ะกาบจะสั้นๆเพราะทรงก้านเขาจะสั้นกว่ากว่าแดงเศรษฐีค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนด้านวัสดุปลูกเนี่ยจะใช้เหมือนกันค่ะ เอ่อ ชอบน้ำปานกลางเหมือนกันทั้งคู่ค่ะเนี่ยสังเกตดูวัสดุปลูกแล้วก็จะทำเอ่อให้เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะจะใช้ วัสดุปลูกที่เป็นใบก้ามปูเนี่ยเยอะเยอะกว่าพวกเพอร์ไลท์กับกาบมะพร้าวสับค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาชอบน้ำประมาณปานกลางละค่ะไม่ถึงก็ว่าให้มากเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็แต่ว่าการรดน้ำเนี่ยเราก็จะรดอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเหมือนตัวอื่นๆเพียงแต่จะจะเน้นเน้นให้มากกว่าต้นอื่นๆถ้าอย่างอัญมณีสามสีเนี่ย อาทิตย์หนึ่งสองครั้งเหมือนกันแต่ว่าจะให้ผ่านๆค่ะจะให้ผ่านๆส่วนอันนี้ก็จะเน้นให้เยอะหน่อยค่ะไม่ไม่ถึงกับผ่านๆก็คือจะจะให้เยอะแหละค่ะเยอะกว่าอัญมณีสามสีค่ะเนี่ยค่ะแต่ว่าสอง สองครั้งต่ออาทิตย์ก็เพียงพอค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ว่าขาดน้ำไม่ได้ว่าเหี่ยวแต่ว่าเขาก็ยังสดชื่นอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเอาความสะดวกค่ะถ้าเรา อ่าจำกัดว่าอาทิตย์ละสองครั้งเพราะเท่าๆกันพร้อมๆกันเนี่ยมันมันก็ก็จะสะดวกสำหรับเราด้วยเพียงแต่ให้ให้ต่างกันแค่นั้นเองค่ะตัวหนึ่งผ่านๆตัวหนึ่งหนักหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วัสดุปลูกก็ใช้เหมือนเดิมค่ะเนี่ยก็มีใบก้ามปูมีมะพร้าวสับใบก้ามปูก็เป็นใบก้ามปูหมักผุแล้วนะคะแล้วก็เอ่อเพอร์ไลท์มูลไส้เดือนคือจะไม่ลืมค่ะไม่ว่าจะเป็นต้องการน้ำน้อยน้ำมากแต่วัสดุ ปลูกเนี่ยเราจะผสมมูลไส้เดือนทุกครั้งแล้วก็กระถางก็จะเน้นเหมือนกันใช้เหมือนกันค่ะเน้นรูระบายแล้วก็ไม่ใหญ่เกินต้นไม่ใหญ่เกินทรงพุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะใหญ่สุดของที่นี่ก็จะเป็นเอ่อแปดนิ้ว เอ่อใหญ่จริงๆค่ะถึงจะเป็นเอ่อสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกนู่นค่ะเป็นเอ่อโชคเก้าชั้นนู่นนะคะก็จะจะเป็นใหญ่หน่อยค่ะโชคเก้าชั้นแต่ถ้าโชคเก้าชั้นเล็กก็ยังอยู่ที่แปดนิ้วหกนิ้วค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะประมาณนี้ค่ะ การดูแลเราใส่ใจเท่าๆกันค่ะ ระหว่างทางก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันทุกตัวก็เอ่อให้อาหารหลักธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมอะไรพวกนี้ก็ให้เหมือนกันค่ะพ่นก็พ่นเหมือนกันพร้อมๆกัน เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ถ้าเราใส่ใจยังไงก็สวยค่ะ เลี้ยงด้วยความใส่ใจไม่ได้เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆยังไงก็ใส่ใจเขาผิดปกติตรงไหนแล้วก็พยายามหาสาเหตุให้เจออย่างใบเหี่ยวคอตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูค่ะว่าเขาผิดปกติเพราะอะไรหาสาเหตุให้เจอใบแหว่งๆเนี่ยเฮ้ยเกิดจากอะไรเว้ยแมลงหรือ หรือหนอนอะไรเงี้ยค่ะก็หาสาเหตุ ถ้าทางที่ดีก็ป้องกันค่ะ ฤดูให้รู้ว่าแต่ละฤดูเนี่ยมันมีเอ่อมันมีภัยสำหรับไม้เราอะไรบ้าง อย่างหน้าแล้งเนี่ยค่ะ หนอน หนอนกับตั๊กแตนค่ะ เพราะว่าสวนเรามันจะชุ่มชื้นเนาะเย็น พวกหนอนพวกตั๊กแตนก็จะมาอยู่อะค่ะ มาอาศัย เพราะนั้นเราก็ดูดู เพราะว่าอากาศแห้งๆแล้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางสวนของเรามันก็ยังเขียวโชว์ล่อตาล่อใจอยู่ เขาก็เข้ามากินอย่างนี้ค่ะ มาหาอยู่หากิน เพราะว่าข้างๆบ้านเนี่ย ป่าหญ้าพวกต้นมงต้นไม้มันก็แห้งเนาะ แต่ว่าสวนเรายังเขียวชอุ่มอยู่เนี่ย เขาก็ต้องหาแหล่งอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใจต้องดูแลค่ะ ว่าเขาผิดปกติตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องหาให้ได้ค่ะ ว่าเขาผิดปกติ แล้วก็แก้ไขให้ทันค่ะ เนี่ยค่ะ ความต่างเขาก็มีตรงนี้ค่ะ เอ่อ อันนึงเป็น เอ่อ ทรงพุ่มเตี้ย อีกอันนึงเป็นทรงพุ่มที่โปร่ง เพราะก้านเขาสูงกว่า ก้านเขายาวกว่าค่ะ อันนึงใบตั้ง อันนึงใบตกนี่แหละค่ะ ส่วนสีนี่แยกแทบไม่ออกเลยค่ะ เราต้องอาศัยลักษณะสังเกตประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เอ่อ อย่าง บิ๊กแอปเปิ้ล เราก็พอมีแบ่ง เอ่อ แดงเศรษฐีเราก็พอมีแบ่งราคาจับต้องได้ค่ะ ไม่ได้แรงจนเกินไปค่ะ ติดต่อเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ